สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge
ใหม่ จี พี เอ็กซ์ Regent สองห้าศูนย์ Twin Mark ทรี The Regent Forever
สวัสดีครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทาง จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ New Color Drone สี่ Valve สองพันยี่สิบสาม นะครับ เท่สปอร์ตดูลึกลับกับบุคลิกน่าค้นหา โดยโทนสีใหม่ Midnight Blue ที่พร้อมดึงดูดทุกสายตาให้หลงไหล ปลดปล่อยตัวตนไปกับการขับขี่ที่เร้าใจอิสระแห่งการดีไซน์ ที่พร้อม support แรงบันดาลใจในตัวคุณครับ พร้อมกับเครื่องยนต์เทคโนโลยีจาก เอส วาย เอ็ม ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สี่ จังหวะ สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ไฟ แอล อี ดี รอบคัน กุญแจรีโมท เรือนไมล์ Full Digital แอล ซี ดี Meter เบาะนั่งกว้างสัมผัสสบาย ดีไซน์สปอร์ตนะครับ มี Storage Box เก็บของใต้เบาะได้ มั่นใจด้วยดิสเบรกหน้าหลังพร้อมระบบ ซี บี เอส ครับ โช้คอัพหลังแบบสปริงคู่ ปรับ preload ได้ สาม ระดับ มีช่องชาร์จ ยู เอส บี มาให้ด้วยครับ ในราคาเปิดตัวแนะนำขายเริ่มต้นที่เพียง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เอาละครับ กลับเข้ามาสู่หัวข้อที่เราจะมา talk กันในครั้งนี้นะครับ กลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ เมื่อมีการเปิดเผยด้วยสื่อสองล้อชื่อดังจากอินโดนีเซีย เกี่ยวกับแผนงานใหม่ของผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์จากประเทศญี่ปุ่นอย่าง Kawasaki ครับ ที่กำลังวางแผนเตรียมถือเอารถในแนวทาง automatic นะครับ มาใช้ในการแชร์สัดส่วนทางการตลาดจากทางคู่แข่งทั้งหลายนั่นเอง เราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ายานยนต์สองล้อที่ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ automatic นั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน เพราะนอกเหนือจากสมรรถนะของตัวรถที่ตอบโจทย์การใช้งานแล้ว ตัวรถยังมอบความสะดวกสบายในการขับขี่ครับ และการที่ยานพาหนะณปัจจุบันนั้นไม่เพียงแต่เป็นอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือสำหรับการเดินทางเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวบ่งชี้ถึงแนวทางและก็ไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่อีกด้วย จากกระแสข่าวนี้นะครับที่เปิดเผยโดยไอวันวานารันนะครับ สื่อสองล้อชื่อดังจากอินโดนีเซียครับ ชี้ว่าทาง Kawasaki เองกำลังมองหาช่องทางในการเข้าสู่ตลาดรถ automatic อยู่ณตอนนี้นะครับ ซึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของการแชร์ส่วนแบ่งทางการตลาด ที่ปัจจุบันเองก็มี สอง ผู้ผลิตยักษ์ใหญ่จากแดนประดิบนะครับ อย่าง Honda และ Yamaha ควบรวมสัดส่วนอยู่มากกว่าครึ่งนั่นเอง แล้วโมเดลไหนที่ Kawasaki จะใช้ทำตลาดนี้ล่ะ ก็อาจจะตอบได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเดิมที Kawasaki เองก็มีโมเดลในรูปแบบสกูตเตอร์อย่าง J Series นะครับ ที่มีรุ่น เจ หนึ่งสองห้า แล้วก็ เจ สามร้อย วางจำหน่ายในบางตลาดนะครับ แต่ณปัจจุบันเมื่อลองตรวจสอบในหลาย ๆ ตลาดแล้ว กลับพบว่าโมเดลในซีรีส์นี้เริ่มถูกถอดออกจากการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว โดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นครับ ที่ไม่มีโมเดลใหม่มาตั้งแต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ตัวรถไม่ผ่านมาตรฐานไอเสียที่มีการปรับแก้ใหม่นั่นเอง แต่ในกรณีกลับกันครับ ระเบียบมลพิษในอินโดนีเซียเองก็ไม่ได้เข้มงวดเท่ากับของญี่ปุ่น และการจะนำเอาโมเดลนี้กลับมาทำตลาดในประเทศอินโดนีเซียก็ไม่น่าจะใช่เรื่องที่ผิดแปลกแต่อย่างใด แต่หากจะมองให้ลึกลงไปอีกนะครับ อินโดนีเซียถือว่าเป็นฐานการผลิตหลักของตัวรถในคลาสไม่เกิน หกร้อยห้าสิบ ซีซี ของทาง Kawasaki และแน่นอนว่าเป็นฐานหลักที่ส่งออกผลิตไปทั่วทั้งอาเซียนด้วย รวมไปถึงเอเชียบางส่วน ดังนั้นการขึ้นลายผลิตใหม่อาจจะเป็นเรื่องที่ยากสักนิดหนึ่งนะครับ กับลายผลิตที่ค่อนข้างจะอัดแน่นในตรงนี้ ครั้นจะย้ายลายผลิตบางส่วนนะครับ ก็อาจจะส่งผลโดยตรงต่อต้นทุนในการผลิต และส่งผลให้ผลิตภัณฑ์มีการปรับราคาที่เพิ่มขึ้น ซึ่งอาจจะไม่ใช่ผลดีในภาพรวมเท่าไหร่นัก ตรงนี้จะต้องรอดูกันต่อไปครับ ไม่แน่ว่ามันจะเป็น J Series ตรงนี้ หรือมันจะเป็นรถสกูตเตอร์ในตระกูลใหม่ซีรีส์ใหม่ของทางค่ายเลยนะครับ อย่างไรก็ตามไม่แน่ว่าโมเดล automatic ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในประเด็นตอนนี้ มันอาจจะมีแผนงานอยู่จริง หรือว่าจะเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ ซึ่งทางเราเองยังไม่สามารถจะฟันธงได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเราเองคงต้องรอฟังประกาศอย่างเป็นทางการจากทางผู้ผลิตเองน่าจะดีกว่าครับ แต่หากมองในเรื่องของภาพรวมการตลาดแล้วนะครับ ถือว่า Kawasaki เองนั้นเนี่ยก็ควรที่จะมีผลิตภัณฑ์สกูตเตอร์ในแนวทางงานดีไซน์ที่เฉียบคมของตัวเองออกมาทำตลาดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนั้นความนิยมในรถแนวนี้อย่างที่เกริ่นไปนะครับ เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยจริงๆ ตรงนี้นะครับ เชื่อว่าทาง Kawasaki เองก็น่าจะต้องพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้อยู่อย่างใกล้ชิดแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทาง จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge นะครับ ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ และพบกับรายการ GreatBiker Talk กันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge.